Toyota Fortuner นะครับ มีการอัปเดต Minor Change เล็กๆ เพิ่มรุ่นย่อยใหม่ถือว่าตัวนี้เป็นตัวสุดคุ้มเลยก็คือตัว สองจุดสี่ Leader G Plus ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
G Plus จากเดิมเป็น G เฉยๆแสดงว่าแทรกเข้ามาเพิ่มเลย
ถูกต้อง อ่ะ งั้นเรามาดูระดับตอนนี้เมื่อมี G Plus เพิ่มขึ้นมาทำให้ Fortuner ปัจจุบันมีทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยในรุ่น
อืม
Leader นะ
ครับ
มันจะมีแบ่งเป็น Leader กับ Legender วันนี้เราจะพูด Leader กันก่อน ตัว Leader จะเริ่มต้นที่ตัว S คือ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัว G หนึ่งล้านสี่ ตัว G Plus หนึ่งล้านสี่สามเก้า จะบอกว่าเพิ่มแค่ สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไร
อืม
แล้วก็เป็นตัว V หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น สุดท้ายคือตัว V ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหนึ่งล้านหกใช่
ตัวท็อป
บนเวอร์ชั่นของ Leader นะ ถ้าเป็น Legender จะอีกแบบหนึ่งเลย Leader ให้เครื่อง สองจุดสี่ ทั้งหมด Legender จะมีเครื่อง สามจุดศูนย์ด้วยเอ้ยเครื่อง สองจุดแปด อ่ะ สองจุดสี่ จริงๆ ตอนที่เขาแยกกันอ่ะ Toyota ก็รู้สึกว่าเออ Leader น่าจะเป็นตัวที่แบบเข้าถึงง่าย แล้วก็แบ่งคลาสให้เห็นเห็นว่าถ้าเป็นตัว Legender มันแบบดูพรีเมียมไปเลย แล้วก็ตัว Leader เป็นตัวใช้งาน G Plus อ่ะเราจะพูดกันที่ Minor Change ก่อน วันนี้ Minor Change ของตัว Leader ทั้งหมดมีการอัปเกรด อย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นพวกระบบความปลอดภัย ก็คือมีระบบเตือนการชนด้านหน้า หรือ forward collision warning ก็คือจะชนก็มีเสียงติ๊ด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 แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี Type C โผล่มาแล้ว ก็คือเหมือนอัปเดตจากเดิมที่มี
อืม
Type A อะ
ครับ
รถมันเก่าแล้วนี่ในตัวโมเดลอะนอกจากนี้ก็จะมีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ก็คือคันหน้าเขาเคลื่อนไปแล้วอะไม่มีคันหน้าก็จะมีเสียงเตือนบอกเวลาเราก้มทำอะไรปิ๊บปุ๊บเลยเออ
อืมคันหลังไม่ต้องบีบแตรแล้ว
อ่ะมันต้องบีบแตรแล้วก็มีเตือน แล้วก็ขยายระบบ Toyota Safety Sense ทั้งหมดลงไปถึงรุ่น V เลยคือรุ่นล่างสุด
อ๋อ
อืมเตือนเมื่อออกนอกเลนแล้วก็หน่วงกลับด้วย Lane Departure Alert อันนี้ดีมีคอยดึงเล็กๆ แล้วก็มี Dynamic Radar Cruise Control แล้วก็คือปรับเพิ่มลดความเร็วให้ Radar Cruise Control ของ Toyota พี่ว่าน่าถึง stop ศูนย์ตั้งแต่ตั้งแต่เร็วจนถึงศูนย์ได้ แล้วก็ศูนย์ก็มีระบบนี่ไงเตือนเคลื่อนล้อหน้าก็เราก็เหยียบคันเร่งแล้วก็มันก็จะ run ต่อตัว Dynamic Radar ได้
ก็เป็นระบบที่ได้เต็มที่เลย
ใช่ก็มีระบบอัตโนมัติเข้ามาจริงๆเลยพูดว่ามีการอัปเกรดจาก
ครับ
Legender เดิมๆ วันนี้เพิ่มช็อกเลย ลืมชื่อ
เอดัส
เออ มีเพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส เข้ามาในเรื่องของการขับขี่ทั้งหมดนั่นแหละ มี บี เอ็ม เอส อาร์ ที ซี อาร์ ซี ที เอ ก็คือมี Blind Spot แล้วก็ช่วยเตือนถอยหลัง เห็นไหมมันเกี่ยวข้องกับ เอ ดี เอ เอส ทั้งหมดอ่ะ เป็นเซนเซอร์เซนเซอร์ ก็อันนี้คือให้ทุกรุ่นนะ แล้วเดี๋ยวไปเจาะจงกันที่รุ่น G Plus ที่เพิ่มมา สามหมื่นเก้าพัน จากรุ่น G ได้อะไรมั่ง ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆ อย่างที่มอง อย่างแรกเลยดีไซน์ไม่ต้องไปมองนะครับ เดิมๆ คือตัว G Plus อ่ะ ดูยังไงยังไงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ถ้า Legender จะเป็นสไตล์เนี้ยทรงเนี้ย G Plus ให้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว สีเป็นล้อลอยสีพิเศษเฉพาะตัว Leader G Plus เท่านั้นด้วย ก็คือล้อเฉพาะรุ่นนี้เลย ไฟหน้าเปลี่ยนให้เป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี พร้อม Daylight ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Lightning Guide ก็อันนี้แบบเดิม แต่ใหม่จริงๆอ่ะก็คือตัวล้อ แล้วก็ที่มาเข้ามาอีกประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบ Protection Jam
อ่ อ่าเด้งเด้ง
อืมเด้งเด้งกันหนีบกันหนีบนอกนั้นก็เหมือนเดิมคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้าแปดทิศจอให้แปดนิ้วต่อ Android Apple อ่าจอมาตรวัดจะเป็นแบบเรืองแสง สี่จุดสอง นิ้ว ปรับอากาศแยกซ้ายขวาพร้อมระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
เหมือนกันตัว Leader ทั้งหมดจะให้เครื่องดีเซล สองจุดสี่ ลิตร แบบเดียวกับ Revo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร เคลม สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรบน Eco Sticker
ครับ
วิ่งจริง สิบสอง สิบสาม จริงๆ ประมาณนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยหนีอ่ะ พี่ไม่เคย
ไม่หายหายไปไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าดีเซลวิ่งเท่าไหร่อ่ะ ตัวกระบะวันนี้แทบทุกตัวเลยนะ ในตลาดยกเว้นหนีไปก็คือไททันที่โดดขึ้นไปไม่เป็นไททันตัวเดียว
อืม
นอกนั้นจะหนีจะอยู่ระดับ สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรหมดเลย มีไททันอ่ะพี่วิ่งเท่าไหร่นะ แปดสิบห้า ได้สบายๆ พี่ลองมาแล้ว ก็คือจะเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นอีก ยังไม่มีใครมี generation ใหม่เท่ามิซูตอนนี้ก็ถือว่ายกมิซูให้เป็นแบบ
อ่า
อัปเดตไปแล้วกัน วันนี้แต่จะขอกระซิบไว้นะ เดี๋ยวเจออ่าโตโยต้ารีโวใหม่ ปีนี้แหละไม่ไม่ไม่ปลายปีนี้ถ้าทันนะ ก็ต้นปีหน้า
เดี๋ยวได้เอามาคุยกัน
เอาเดี๋ยวค่อยคุยกัน ชื่อ Travel เขาจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไปแล้ว แล้วก็อันนี้อัปเดตให้ฟังว่าปลายปียังไงก็ต้องมีรุ่นไฟฟ้าเพราะเขาตามแผนเขาอะที่มันเป็น test ที่พัทยาที่เป็นรีโวไฟฟ้าอ่าแล้วก็เป็นรีโว
ครับ
mild hybrid เครื่องดีเซลมาก่อนมาก่อนก่อนจะเป็น
อืม
Travo แต่ว่าพี่ว่าน่าปีหน้าอ่ะคันนี้ให้กล้อง Around View สามร้อยสิบมาด้วย อันนี้ดีรถที่เป็น Fortuner มันเป็นแบบ
คนต้องมีอ่ะ
เออมันไซส์ใหญ่อะคุณจะให้กล้อง
มองทะลุไปสามตอนหลังอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามา จะบอกว่าเป็นไง ได้กล้อง Around View ได้ระบบ เอ ดาส ได้ประตูท้ายไฟฟ้า ได้ล้ออลลอยสี่อย่างจริงๆเลย เพิ่มเงิน สามหมื่นเก้าพัน เป็นไง
คุ้ม
เอาจริงนะ สามหมื่นเก้าพัน นะ เพิ่มแค่ประตูไฟฟ้าจริงก็หมื่นแล้วนะแปดเก้าพันแล้วนะ
อืม
แล้วมี protection jam อีก ใช่ไหม
ใช่
ตัวล้อแม็กอีก ล้อแม็กเขาทำจากผูเป็นหมื่นล้อสิบแปดตัวแบบของตัวกระบะโอ้หลายหมื่นสองหมื่นพี่ว่าสองสามอย่างเนี้ยคุ้มแล้ว
อืม
แค่เพิ่ม เอ ดาส เข้ามาก็คุ้มแล้ว ในในราคา
ใช่
สามหมื่นเก้าพัน วันนี้เลยก็จะบอกว่าการอัปเดตของ Fortuner Legender เอ้ย Leader นะ G Plus คือตัวที่น่าซื้อที่สุดณเวลานี้ ถ้าคุณไม่ต้องการขับสี่
อืม
เนาะถ้าเป็นขับสี่ต้องไปตัวท็อปของ Leader เท่านั้น หรือไม่ก็ไป Legender เลย
ถ้าตัวนี้มาก็คงไม่มีใครประหยัดเงินสามหมื่นไม่เอาตัว G ธรรมดาแล้วแหละ
ใช่ไหม
ใช่
พี่จะบอกว่าเออหลายๆ ครั้งหลาย ๆ รุ่นเวลารุ่นรถที่เตรียมตัวจะปล่อย หรือเตรียมตัวจะปลด หรือเตรียมตัวล้างสต็อก หรืออะไรก็แล้วแต่ทำโปรโมชั่นอ่ะ หลังๆเห็น
มักจะมีอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเนาะจะมีรุ่นพิเศษที่แบบเอาโผล่ขึ้นมา ให้มันคุ้มที่สุด
ไอ้ คนซื้อก่อนเจ็บใจนะ
ทำให้คนที่มองคนที่มองเห็นจะได้แบบโอ้ตัวนี้เออจะได้แบบก็ไม่ได้รุ่นเดียวกับเรา
อืม
แล้วก็อุ้ยวันนี้เขาให้มันก็เหมือน ไมเนอร์เชนจ์ เล็กๆคือตัวเดิมๆก็ได้ option เดิมไป
อืม
เพิ่มนิดหน่อย ตัวนี้ให้พิเศษจริงๆ
ทิ้งทิ้งทวนอะไรเบาๆไว้หน่อย
ให้มันคุ้มแล้วเวลาคนมองจะได้มองมาที่ตัวนี้เป็นหลัก
ใช่
เนาะมันก็คุ้มที่สุดแล้วอ่ะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้ฟังแล้วกันมีอะไรอยากถามเกี่ยวกับตัว Fortuner ไหมอยากรู้ไหม
ผมน่าติดอยู่อย่างเดียวเลยอยากให้เขาปรับมากเลย
อืม
ไอ้เบาะแถวสามแบบพับอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเออ
มันเป็นไง
พอพูดถึงเบาะแถวสามพับ หลายครั้งที่พี่ได้ test Fortuner นะ คือเบาะแถวสามมันพับได้จะพับจะพับขึ้นข้าง
มันเป็นเบาะแขวนอะเหมือนแขวนข้างๆอะมันไม่ได้พับแบบเรียบ
อ๋อ มันไม่ทับเรียบ
อ่า เบาะแขวนข้าง คือ main หลักๆเลยโตโยต้ามันจะพูดว่า Fortuner ที่ทำเบาะแขวนข้างเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้าง คือการที่ได้เบาะแขวนข้างมันเหมือนเสริม อ่า เรื่องของคานเรื่องของแบบด้านเออเสาซีของเนี้ยมันให้ได้ความปลอดภัยสูง
เสาซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็โอเคแหละเพราะมันแต่มันก็แบบเปลืองพื้นที่นิดนึง
แล้วคู่แข่ง คู่แข่งเป็นไงครับ
พับหมด
พับหมดเหรอ
พับหมดไม่มีใครไม่มีใครแขวนตอนเนี้ย
ผมผมรู้สึกว่าพอมันอย่างนั้นอะพื้นที่มันหายไปเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันแบบเหมือนบีบสองข้างเข้าไปอีกอะ
ด้วยความที่เราตั้งใจพับเพื่อเอาพื้นที่อย่างเงี้ยนะ
อืม
อืมเพราะเบาะแถวสามเอาออกอ่ะเอาเพื่อแบบแขวนใช้ของอะไรเงี้ยพี่จะบอกข้อเสียของเบาะแขวนให้อย่างที่พี่ test มาทั้งหมดเลยนะ พี่ไม่ชอบเบาะแขวนของ Fortuner ที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีเสียง
อืม
เวลามันสะเทือนมันอะไรใช่ไหมมันมีการกระทบกัน
ต้อง เวลาเราแขวนเฉยๆเงียบๆก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่คุณลองไปแขวนแล้วขับบ่อยๆดูสิ
ซ้ายขวา
พี่แขวนแล้วพี่ขับ test หลายครั้งอ่ะเสียงเบาะที่มันพับมันไปสีกับตัวเสามันมีเสียงเบาะหนังเอียดอัดเอียดอัดเอียด
เอียดอัพเอียดอัพ
เออพี่รำคาญมากแล้วพี่
พี่รำคาญแล้วพี่นึกถึงผู้โดยสารแถวสองดิ
เนาะ
ใกล้หูอีก
เออเออเนาะเออเนาะ
ติดใจมากเลยแบบว่าอยากให้เขาเปลี่ยนเรื่องเบาะแขวนมากเลย
เออ
ถ้าเขาเปลี่ยนเบาะแขวนอะ Fortuner นี่น่าใช้ขึ้นมากๆนะ
อืมจริงๆ Fortuner มันขายดีอ่ะเพราะว่าพี่เคยพูดเสมอว่าถ้ากระบะที่มั่นใจได้นะต้องรีวูคือมันแบบมันจบมันไม่มีปัญหามันลุยได้ด้วยนะมันมันของจริงอ่ะแล้วมันทนมันถึกอ่ะเคยเห็นแบบไปลุยน้ำแบบเข้าป่าเข้าอะไรรีโวมันจบมันจบไม่มีปัญหาปัญหาน้อยมากความเสถียรมันสูงเขาถึงเอาทุกอย่างไปทำตัวแชมป์ต่อไง
อืม
แล้ววันนี้มาอยู่บนตัว Leader เป็นตัว Fortuner มันก็อย่างนั้นก็ได้ความอย่างนั้นได้ความเป็นเอกประสงค์ครบทุกอย่างเลยเขียงเดียวเบาะแขวน
อืมเนี่ยติดอย่างเดียวเลยเหมือนกันของ Fortuner นะทางผมอะ
เออพี่พี่พี่ไม่ชอบเบาะแขวนมีเสียงพี่เป็นคนที่แบบรำคาญอะไรมันมีแบบขนาดงานประกอบไม่แน่นอะรถวิ่ง ก็ก็แก๊ก
เออเสียงเสียงไก่กุกกักกุกกัก
เออพี่ไม่ชอบพี่จะไม่ชอบเลยแล้วพอเจอเสียงเบาะรู้เลยว่าเป็นเสียงเบาะเพราะเป็นเสียงหนังสีเอียดอัดเอียดอัดแล้วพี่ก็ เนี่ยแหละเป็นจุดเดียว
พี่รู้สึกว่า เหมือนเราอยากได้พื้นที่สำหรับเก็บของอะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าพอมันเป็นเบาะแขวนแล้วของเรามันดันสูงกว่า
อ่า
พื้นที่ที่มันไปติดพื้นแขวนอะมันกลายเป็นมาใส่ไม่ได้เลย
อืม อ่าก็จริงก็จริงจริงอีกอีกนี่ก็เป็นจุดน่าจะเป็นจุดด้อยที่สุดสำหรับ Fortuner สำหรับพี่ด้วยไม่รู้คนอื่นเป็นไหมใครรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันก็เรามาคุยกันได้แต่วันนี้
ใช่
อ่ะ G Plus ถ้าคุณไม่ได้แคร์เรื่องเบาะ
พอดีเพียบสามหมื่นเอง
แล้วก็ เออข้อดีเพียบแบบ รถได้ใช้ได้อีกยาวอ่ะ
รุ่นอื่นก็ได้อันนี้ส่งไปด้วยนะเพิ่ม เอ ดี เอ เพิ่มอะไรมา
เนาะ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 มีโปรให้ด้วยกับรุ่น S เริ่มต้นผ่อนที่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท Toyota ทำให้ Toyota Leasing
ไม่ถึงหมื่น
ตาย ขับ Fortuner ผ่อนเก้าพัน
ไม่ถึงหมื่น หลังๆพี่จะพูดว่า Toyota เขาเตรียมทำไฟแนนซ์อย่างเช่นพวก เอ ที สังเกตที่ขายดีอ่ะ
อืม
ผ่อนเป็น หกพัน เจ็ดพัน Toyota ไฟแนนซ์เออไฮบริดก็ยังผ่อน หกพัน เจ็ดพัน น่าสนใจมากคือแบบจำนวนผ่อนระยะยาวขึ้นดอกเบี้ยต่ำมาก
แต่ไอไอโปรแนวเนี้ยเริ่มเริ่มมาจะเห็นซูซูกิก่อนปะ
โปรสุดคุ้ม อืมผ่อนเก้าหกเดือนอ่ะ
อื ม
ผ่อนเดือนเก้าพันคือใช้ยาวๆไปเลยอ่ะแล้วก็มีส่วนลดส่วนลดอะไรบ้าบอให้แล้วก็แบบ ดอกเบี้ยต่ำๆหรือไปเรื่อยดอกเบี้ยไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ก็มี Toyota Care Toyota Safety Sense ก็ใช้ดีและไอ้ Toyota ที่เป็นระบบอ่าเนี่ย พี เอช วาย ดี เนี่ย Toyota ที่เป็นแบบขับ ขับตามจริงเป็นประกันของ Toyota นะ
อืม
ขับเท่าไหร่จ่ายแค่นั้นคือประกันจะรันตามที่เราขับเพราะผูกกับกล่อง telematics ในรถ
อืม
เขาจะรู้เลยว่าคุณสตาร์ทรถ
เสียบเสียบได้เสียบดูได้
ใช่เขาไม่เขาสตาร์ทปุ๊บเขารู้เลยเหมือนเรามันจะเด้งมาที่มือถือเราได้อะว่าอ่าระบบ telematics เราจะรถอยู่ไหนอะไรไงตามได้ก็มีซิมอยู่ในรถ
อ๋อ real time ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่พวกนี้ก็จะมีการเปิดปิดประกันได้ด้วยซึ่งทำให้เปิดปิดประกันวิ่งตามไอเนี่ย ได้ประกันที่มูลค่าดีอีก
อืม
ประหยัดเข้าไปอีกขับรถไม่เยอะก็แบบเออเหมือนซื้อประกันเปิดปิดก็ซื้อประกันเปิดปิดแบบแบบที่ไม่ต้องไปแจ้งเยอะอ่ะคือเปิดสตาร์ทมาเขาก็รู้อ่ะรถคุณ
เหมือนคนซื้อประกันเปิดปิดอ่ะ อืม
ก็
Toyota Care พี เอช วาย ดี
ใช่รถหายรถอะไรรู้หมดมีระบบ call center มีระบบไว้คือบริการหลังการขายของโตโยต้าโหดมากแน่น service on-site ทั้งโชว์รูมก็ดีศูนย์ก็ดีอะไรทุกอย่างครบอ่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ครับ
ครับผม